ทางด้านเอ็ดดี้ ฮาวนะครับก็ยอมรับว่าการตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถือเป็นเรื่องที่เกินคาดไปมาก กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13AT Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกันแต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รอช้านะครับไปที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า นิวคาสเซิ่ลคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จหลังเสมอเลสเตอร์ซิตี้0-0ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนะครับนัดรองสุดท้ายนิวคาสเซิลที่ต้องการเพียงผลแค่เสมอที่จะจบ top four ได้ เปิดเซนต์เจมส์ปาร์ครับการมาเยือนของเลสเตอร์ที่กำลังหนีตกชั้นปรากฏว่าเกมนี้นะครับนิวคาสเซิลก็ทำสำเร็จนะครับเก็บ1แต้มได้ ด้วยสกอร์0-0มีคะแนนเพิ่มเป็น70คะแนนอยู่ในอันดับที่3พร้อมคว้าตั๋วไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ20ปีด้วย ขณะที่เลสเตอร์นะครับมี31คะแนนอยู่ในอันดับที่18ก็ยังต้องลุ้นนะครับว่า พลังหนีตายของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะสามารถเอาชนะเวสต์แฮมได้อยู่หรือเปล่าก็ ต้องรอลุ้นกันในนัดต่อไปครับก็เป็นนัดสุดท้ายครับ เตะกันในวันอาทิตย์ที่28พฤษภาคมนี้ที่ได้เจอกับขุนค้อนอย่างเวสต์แฮมนั่นเอง กลับมาที่นิวคาสเซิลกันบ้างนะครับครั้งล่าสุดเลยที่ได้ไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล 2003 ก็เกือบครบรอบ 20 ปีเลยนะครับตั้งแต่ 2003 ปีนี้ก็ 2023 ทางด้านเอ็ดดี้ ฮาวนะครับก็ยอมรับว่าการตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถือเป็นเรื่องที่เกินคาดไปมาก หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วยังหนีตกชั้นอยู่เลย ผมก็มีคำสัมภาษณ์จากทางเอ็ดดี้ ฮาวนะครับมาฝากให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน โดยเจ้าตัวนะครับได้กล่าวว่า ถ้าพูดถึงสิ่งที่คาดหวังในฤดูกาลนี้มันไม่ใช่ top four อย่างแน่นอน ผมคิดว่าคุณหวังเสมอคุณเชื่อเสมอและคุณต้องฝัน แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราพร้อมสำหรับสิ่งนั้นหลังจากที่เราต้องต่อสู้หนีตกชั้นในฤดูกาลที่แล้ว มันอยู่ที่ว่าเราจะสร้างความแข็งแกร่งและกลายเป็นทีมที่ดีขึ้นได้หรือไม่ สิ่งที่สำคัญคือการไม่ล้อเล่นกับการหนีตกชั้นและพยายามทำงานของเราต่อไปซึ่งลูกทีมก็ทำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับผมในปีนี้ผมไม่สามารถหาคำไหนมาชื่นชมพวกเขาได้มากพอ ทัศนคติของพวกเขาและความคิดของพวกเขามันช่างน่าเหลือเชื่อซะจริงๆ ก็ในการให้สัมภาษณ์นะครับช่วงปิดท้ายก็มีการชื่นชมลูกทีมเล่นได้ดีก็ยินดีด้วยครับสำหรับ นิวคาสเซิลที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สำหรับเลสเตอร์ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ในการเจอขุนค้อนอย่างเวสต์แฮมว่าจะเอาตัวรอดจากการตกชั้นได้หรือเปล่าก็ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็มาต่อกันที่เรื่องที่2เลยนะครับ ม้าลายยูเวนตุสนะครับ ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัตโซเซเรียอาถูกศาลอุทธรณ์กลางที่อิตาลีลงโทษด้วยการตัดแต้มถึง 10 แต้ม จากคดีเรื่องการปลอมแปลงเอกสารทำตัวเลขซื้อขายนักเตะที่สูงเกินจริง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมายูเวนตุสโดนสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลี ตัดสินมีความผิดฐานตกแต่งบัญชีระหว่างปี 2019 ถึง 2021 และปลอมแปลงตัวเลขรายรับรายจ่ายการขายนักเตะจำนวน 60 ล้านยูโร เพื่อหาผลประโยชน์ทางด้านการเงิน ส่งผลให้โดนลงโทษด้วยการปรับเงินและถูกหักไป 15 แต้ม ล่าสุดนะครับ ทางสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีได้ยื่นหลักฐานใหม่เพื่อเอาผิดยูเวนตุสอีกรอบ ก่อนที่จะถูกตัดสินให้มีความผิดอีกครั้ง โดยคราวนี้ถูกตัดสินให้ตัดคะแนน 10 แต้ม โดยมีผลทันทีในฤดูกาลนี้ จากการตัดสินดังกล่าวนะครับทำให้ยูเวนตุสนะครับ หล่นจากอันดับ 2 ที่มีอยู่ 69 แต้ม ในศึกกัสโซเซเรียอาลงมาอยู่ในอันดับที่ 7 และเหลือเพียง 59 แต้ม ทำให้การลุ้นคว้าแชมป์ลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีโอกาสน้อยลงมาก สำหรับยูเวนตุสนะครับ โดนตัดไปต้อง 10 แต้ม โอ้โห ไม่น้อยเลยนะ ต้องชนะกี่นัดเนี่ย 3 นัดเสมออีกนัดหนึ่งกว่าจะได้คะแนนขนาดนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับนักเตะทุกท่าน ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ